สวัสดีปีใหม่ค่ะ ยายพรทำคลิปย้อนหลังนะคะ เริ่มจากอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินวันที่ 24 ธันวาคม 2563 ไปดูเลยนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนเงินต่างประเทศประจำวันที่ 24 ธันวาคม 2563 ดอลลาร์สหรัฐหรือ USD ซุปเปอร์ริชสีเขียวขายออก 30 บาทจุด15 สตางค์ ซื้อเข้า 30 บาทจุด05 สตางค์ ซุปเปอร์ริชสีส้มขายออก 30 บาทจุด15 สตางค์ ซื้อเข้า 30 บาทจุด00 สตางค์ ปอนด์อังกฤษหรือ GBP ซุปเปอร์ริชสีเขียวขายออก 40 บาทจุด85 สตางค์ ซื้อเข้า 40 บาทจุด70 สตางค์ ซุปเปอร์ริชสีส้ม ขายออก 40 บาทจุด85 สตางค์ ซื้อเข้า 40 บาทจุด65 สตางค์ ยูโรหรือ EUR ซุปเปอร์ริชสีเขียวขายออก 36 บาทจุด70 สตางค์ ซื้อเข้า 36 บาทจุด55 สตางค์ ซุปเปอร์ริชสีส้มขายออก 36 บาทจุด75 สตางค์ ซื้อเข้า 36 บาทจุด60 สตางค์ สวิสฟรังก์หรือ CHF ซุปเปอร์ริชสีเขียวขายออก 33 บาทจุด80 สตางค์ ซื้อเข้า 33 บาทจุด65 สตางค์ ซุปเปอร์ริชสีส้มขายออก 33 บาทจุด80 สตางค์ ซื้อเข้า 33 บาทจุด65 สตางค์ AUD ออสเตรเลียหรือ AUD ซุปเปอร์ริชสีเขียวขายออก 22 บาทจุด75 สตางค์ ซื้อเข้า 22 บาทจุด65 สตางค์ ซุปเปอร์ริชสีส้มขายออก 22 บาทจุด80 สตางค์ ซื้อเข้า 22 บาทจุด65 สตางค์ สิงคโปร์หรือ SGD ซุปเปอร์ริชสีเขียวขายออก 22 บาทจุด85 สตางค์ ซื้อเข้า 22 บาทจุด75 สตางค์ ซุปเปอร์ริชสีส้มขายออก 22 บาทจุด85 สตางค์ ซื้อเข้า 22 บาทจุด70 สตางค์ แคนาดาหรือ CAD ซุปเปอร์ริชสีเขียวขายออก 23 บาทจุด45 สตางค์ ซื้อเข้า 23 บาทจุด30 สตางค์ ซุปเปอร์ริชสีส้มขายออก 23 บาทจุด50 สตางค์ ซื้อเข้า 23 บาทจุด25 สตางค์ นอร์เวย์หรือ NOK หรือนก ซุปเปอร์ริชสีเขียวขายออก 3 บาทจุด470 สตางค์ ซื้อเข้า 3 บาทจุด440 สตางค์ ซุปเปอร์ริชสีส้มขายออก 3 บาทจุด490 สตางค์ ซื้อเข้า 3 บาทจุด 450 สตางค์ สวีเดน ซูเปอร์ริชสีเขียวขายออก 3 บาทจุด620 สตางค์ ซื้อเข้า 3 บาทจุด590 สตางค์ ซูเปอร์ริชสีส้มขายออก 3 บาทจุด620 สตางค์ ซื้อเข้า 3 บาทจุด590 สตางค์ จีนหรือ CNY ซูเปอร์ริชสีเขียวขายออก 4 บาทจุด650 สตางค์ ซื้อเข้า 4 บาทจุด620 สตางค์ ซูเปอร์ริชสีส้มขายออก 4 บาทจุด650 สตางค์ ซื้อเข้า 4 บาทจุด600 สตางค์ นิวซีแลนด์หรือ NZD ซูเปอร์ริชสีเขียวขายออก 21 บาทจุด40 สตางค์ ซื้อเข้า 21 บาทจุด25 สตางค์ ซูเปอร์ริชสีส้มขายออก 21 บาทจุด45 สตางค์ ซื้อเข้า 21 บาทจุด25 สตางค์